ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอสักการะบูชานะคะนมัสการแด่องค์มหาปราสาทนะคะ ยายเหงาและมหาเทพ เทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่สถิตอยู่ณปราสาทยายเหงาแห่งนี้นะคะแล้วก็อยู่ในบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาติดตามชมช่องยโสธรานะคะซึ่งมีตัวย่อว่า Y A S O T H A R A แล้วก็ S ตัว S นี้เป็นตัวย่อของนามสกุลก็คือสิริภาประภากรนั่นเองนะคะถ้าพิมพ์ยาวแล้วก็คนกลัวคนก็จะไม่รู้ดังนั้นช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะก็จะค้นหาด้วยคำว่ายโสธราแล้วก็วรรคแล้วก็ตัว S นั่นเองนะคะอ่าโอเค เราจะมาต่อกันใน อี พี ที่สี่ว่าด้วยเรื่องของตำนานปราสาทยายเหงานะตำนานปราสาทยายเหงานะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะปราสาทยายเหงาตั้งอยู่ที่ชุมชนโบราณเรียกว่าชุมชนชาวกุยหรือชาวกวยหรือชาวสวยที่นี่จะยังถืออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมมีกลุ่มคนที่พูดภาษาสวยอยู่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยังไม่มีกลุ่มอื่นเข้ามาอาศัยอาจจะมีอาจจะมีลาวบ้างอาจจะมีเขมรบ้างนิดหน่อยแต่พื้นเพดั้งเดิมกลุ่มชนนี้เป็นการพูดภาษาสวยกวยเนี่ยนะคะมองเจนาไฮเจนึงนะคะจาโดยง่อยดานะคะสอบสัมปอเดอร์โจตานาโมมองนะคะมวยตุ้ยบาตุ้ยนะคะเขาจะพูดออกเป็นสำเนียงแบบนี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะตำนานที่นี่นะคะมีการกล่าวว่ามีสตรีนางหนึ่งนะคะที่เป็นเชื้อพระวงศ์นะคะที่เป็นเชื้อพระวงศ์ในยุคสงครามล่าอาณาจักรต่างๆเรียกว่าสมัยขอมโบราณนะคะสมัยขอมโบราณนั้นนะคะมีการช่วงชิงนะคะและก็มีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองนะคะแล้วก็การขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะของแต่ละเมืองแต่ละแว่นแคว้นต่างๆพื้นที่ของปราสาทยายเหงานี้แต่เดิมเป็นอาณาจักรหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นชุมชนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งและมีทหารมีพลเรือนและมีผู้อาศัยอยู่อย่างมากมายเมื่อ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่แล้วนะคะที่นี่ยังมีกำลังทหารมีขุนศึกมีขุนพลที่มีชื่อเสียงและทหารเหล่านั้นนะคะก็ได้รับการดูแลจากลูกบ้านลูกเมืองนะคะจากผู้คนในดินแดนแถบนี้มากมายนะคะก็ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีพลเรือนของตัวเองเหมือนกันนะคะในยุคเมื่อ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่แล้วนั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วทีนี้ตำนานของยายเหงาเนี่ยนะคะก็ไป